โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ ผมก็จะทำคลิปที่สัญญากับทุกคนไว้ อย่างยาวนานนะครับว่า ต่อไปนี้จะทำอะไรทำอะไรอยู่นะครับ ก็จะเล่าชีวิตให้ฟังนิดนึง แล้วก็จะบอกคร่าวๆเกี่ยวกับแผนที่จะทำนะฮะโอเค วันนี้นะครับผมก็ เตรียมตัวนะครับ ย้ายของอยู่ของค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะอันนี้ก็เป็นของที่จะเตรียมไปนะครับ ก็เยอะนะฮะกระเป๋าประมาณ5ใบ แล้วก็มีกระเป๋าของน้องสายไหมอีก นะก็เยอะนะครับ อ่ะที่บอกใน stream นะครับ คือ ตอนนี้ผมก็จะอยู่ในช่วงเตรียมตัวที่จะไปต่างประเทศนะครับ คิดมาตั้งแต่ตอน ที่ retire เกี่ยวกับงาน e-sport นะครับ ที่ผมเป็น pro player แล้วก็เป็นโค้ชพอเป็นโค้ชเสร็จเนี่ย ผมก็คิดแล้วว่า เฮ้ย ชีวิตแม่ง ทำอะไรดีวะ ก็คุยกับแฟนคุยกันไปคุยกันมา โอเค เดี๋ยวจะลอง ไปต่างประเทศดู แล้วก็คิด plan อะไรเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็เตรียมตัวก็ค่อนข้างจะยาวนานมาก ๆ ผมบอกคนดูตลอดนะว่าผมเนี่ย ไม่อยากเป็นพวก full time streamer หรือว่าเป็นนักแข่งเกมแล้วนะครับ เพราะว่าด้วยอายุอะไรด้วยแหละ ถ้าพูดตรงๆนะครับ เพราะว่ามันก็ต้องคิดถึงอนาคตนิดนึง มันไม่ใช่ไม่ดีนะครับ แต่ว่าการทำยอด การเพิ่มวิว เพิ่ม sub นั่งแคร์ตัวเลขอะไรแบบเนี้ย หรือว่านั่งเล่นเกมทั้งวันเล่นเกมที่ผมแบบไม่ได้ชอบอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าผมทำแล้วไม่มีความสุขผมก็เลยแบบไม่ได้ทำนะ แต่ข่าวดีนะครับ ข่าวดีที่ผมบอกคนดูตลอดเลยว่า อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ผมอาจจะไปเรียน หลักสูตรอเมริกาก็คือ GED นั่นเอง ถ้าหลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ GED มันคือแบบ เอาง่ายๆคือมัธยมของ อเมริกานั่นเอง เอาไว้ใช้สมัครเอ้ยสมัครอะไรนะ สมัครงานนะครับ เอาไว้ใช้สมัครงานพวก งานต่างๆ เพราะว่าเขาจะดูใบนี้ว่ามีหรือเปล่า อันนี้เป็นขั้นต่ำของเขานะ ผมก็เลยต้องไปเรียนมานะครับ ผมก็ไม่ได้เรียนมหาลัยอะไรนะครับ เพราะว่าตัดสินใจมาทำงานแบบ เป็น full time gamer เลย แล้วก็เป็นช่วงชีวิตที่ดีอะถ้าพูดตรงๆอะ อ่ะ เดี๋ยวโชว์ใบนิดนึง นี่ใบ อันนี้ใบจบนะ ก็มีใบจบมา อันนี้เอาไว้แอคเอาไว้ยื่นงานอะไรแบบนี้นะครับ ว่าเราเฮ้ยเรียนจบแล้วนะ เราไม่ได้แบบว่า ขี้ริ้วขี้เหร่นะ เดี๋ยวให้ดูคะแนนนิดนึง เฮ้ย แต่ไม่อยาก จริงๆไม่อยากโชว์คะแนน เพราะว่าแอบอายนะครับ แต่ว่าด้วย เดี๋ยวคนดูหาว่าไม่จริงใจนะครับอ่ะนี่คะแนน <laughs> ก็คือคาบเส้นทุกอันเลยนะครับ เห็นไหมคนดูเห็นไหมจริงๆมันต้อง145คือผ่านนะครับ ผมก็ได้146 151 150 146จริงๆก็แอบอายคะแนนอยู่นะครับ แต่ว่าผ่านมาก็โอเคแล้ว ผมก็ไม่ได้เอาคะแนนไปประกวดชิงแชมป์อะไรนะครับ ก็เลยเอาแค่นี้พอเอาแค่ผ่านแล้วก็ไปยื่นให้เขาบอกว่าเฮ้ยเราผ่านแล้วนะ แต่ช่วงเวลาเรียนเนี่ยเอาจริงๆสำหรับผมที่แบบไม่ได้เรียนมานานมากเลยนะครับ ผมไม่ได้เรียนมา กี่ปีวะโหเป็น10 ปีอะแล้วมันเรียนใหม่มันก็รู้สึกว่ามันต้อง try hard นิดนึงอะแล้วมันเป็นภาษาอังกฤษด้วยซึ่งเป็นภาษาที่ผมแบบว่าเอาจริงๆก็ได้ประมาณแบบ2 เต็ม 10อะไรเงี้ย แต่ก็คุยได้อยู่ได้นะครับคุยได้อยู่ได้แต่ว่าแบบว่าอาจจะไม่เก่งแกรมมาหรือว่าศัพท์ต่างๆ อาจจะไม่เยอะมากพอนะครับ ตอนนี้ทุกวันนี้ก็พยายามเพิ่มศัพท์อยู่เล็กน้อยนะฮะโอเค เรื่องเรียนก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องต่อไปน่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนอาจจะสนใจนะครับ ก็ แต่ถ้าไม่สนใจก็ไม่เป็นไร ก็ข้ามไปแล้วกัน ก็เป็นเรื่องที่ผมแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะครับ จดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ได้จัดงานนะ ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้ผิดหวังด้วยนะ เพราะว่าหลายคนอาจจะอยาก เข้ามาอยากเข้ามาแบบอวยพร อยากไปงานอะไรอย่างนี้มีหลายคนถามผมมาเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ก็เป็น ญาติๆหรือเพื่อนๆเก่าๆอะไรเงี้ยเขาอยากมางานแต่งงานกัน แต่ว่าผมก็บอกตามตรง ว่า ไม่มีครับ ผมตัดสินใจแล้วว่าน่าจะไม่มีงานแต่งงานนะครับ แต่ตอนเด็กผมเคยวาดฝันเรื่องแต่งงานไว้นะ ผมก็เคยไปงานแต่งงานนู่นนี่นั่นนะ ว่าเอ้ย งานนี้แม่งสวยดีว่ะเจ้าบ่าวแม่งหล่อดีว่ะเราอยากจะเป็นแบบนั้นบ้าง แต่พอโตมาผมรู้สึกว่า ไม่เอาดีกว่า โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับตะกี้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าจริงๆถ่าย vlog มันต้องเป็นแนวนอนนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวเราไม่เห็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังนะตะกี้ก็ต้องขออภัยด้วย อ่ะมือใหม่หัด vlog ขออภัยสักนิดนึงนะครับ มาพูดกันต่อนะครับสำหรับเรื่องแต่งงานนะครับทำไมผมถึงไม่จัดใช่ไหม ก็ จริงๆตอนแรกอะผมก็กะแบบว่าเฮ้ยจะ live stream งานแต่งเลยดีไหม แต่มันก็แบบดูเยอะไปหน่อยเดี๋ยวคนดูหาว่าเฮ้ยผมเนี่ยหิวโดหรือเปล่าอะไรเงี้ยหิวแบบหิวตังค์หรือเปล่าวะ <laughs> นั่นแหละครับ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เจตนาของผมเลยนะ อ่ะเอาจริงๆเลยสรุปพอมาเป็นงานของตัวเองแล้วนะครับ ผมก็เพิ่งรู้ว่ามันเป็นแบบเรื่องใหญ่มากๆ คือมันมีการลงทุนเยอะ มันต้องแบบว่าจัดงาน ที่ไหน จัดโต๊ะเท่าไหร่ชวนใครมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ผมจัดการอะไรพวกนี้แบบไม่ค่อยเป็นเลยอะซึ่งเวลาที่ผมจัดการอะไรอย่างงี้ไม่ค่อยเป็นใช่เปล่าแล้วมันก็น่าจะเป็นภาระไปตกอยู่ที่แฟนผมเนาะ ผมก็เลยแบบไม่ค่อยอยาก จัดเท่าไรนะแล้วก็แฟนผมเนี่ย ก็มีความคิด ที่รักสงบนะ ก็ไม่ชอบคุยกับใครไม่ค่อยเจอคนนะผมก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับแต่ว่า ไอ้ตรงนี้ก็มีส่วนเหมือนกันแต่ผมก็ respect เขาซึ่งการตัดสินใจแบบนี้ก็ตรงกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่าผลของการตัดสินใจอันนี้ก็คือผมมีความสุขมากๆนะ ครอบครัวผมเริ่มต้นด้วยแบบความสงบแล้วก็เอาเงินไปเที่ยวหรือว่าเอาไปทำอย่างอื่นเตรียมตัวไป ทำอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยครับไปโฟกัส กับการย้ายประเทศ ซึ่งผมว่ามันก็เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดละสำหรับ อันนี้ก็นั่นแหละครับขอบคุณทุกคำยินดีมากๆนะครับที่ทุกคนอวยพรกันเข้ามาขอบคุณนะครับขอบคุณนะ โอเค มา แล้วก็เป็นเรื่องประเด็นสำคัญนะครับแล้วก็เป็นจุดที่ ผมคิดว่ายิ่งใหญ่มากๆในชีวิตของผมนะเพราะว่าผมก็เติบโตมาที่ เมืองไทยเนาะ ผมก็ อย่างที่ประกาศไปใน stream ทุก ตลอด เกือบทุกวันนะหลังๆ <laughs> ผมก็จะบินไปประเทศแคนาดานะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ใครหลายๆคนอยากรู้หรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนที่ติดตามผมก็ติดตามมาจากเกม มาดูเกมมาแบบฟังผมสอนว่าเล่นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่ใช่หรือว่าคลิป ต่อไปหน้าๆก็อาจจะไม่ใช่ <laughs> วีซ่าเรียบร้อยตั๋วเครื่องบินเรียบร้อยนะครับคือมีที่อยู่ทุกอย่างแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าแทบจะหมดตัวกันเลยทีเดียวเยอะมากๆนะฮะ <laughs> อันนี้ก็รู้สึก หวิวอยู่หวิวอยู่หวิวอยู่ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าหลายๆคนคิดว่าผมแบบเอ้ย success แล้วหรอย้ายประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วผมไม่อยากให้มองว่าเป็นเรื่องแบบ มัน success นะ การย้ายประเทศมันก็ เป็นเรื่องที่ยากสำหรับผมมากๆนะสาเหตุหลักๆก็น่าจะเป็น สาเหตุหลักๆที่แบบย้ายก็เป็นเรื่องคุณภาพชีวิต นะ ผมรู้สึกว่าอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ คือผม ก็อยู่หน้าคอมทำงานอะไรไป แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับออกไปก็อากาศร้อนหรือว่า ไม่มีที่ให้เดินอะไรมากมายขนาดนั้นผมก็รู้สึกว่าคุณภาพชีวิต มันหายไปค่อนข้างจะเยอะนะที่รู้เพราะว่าดูตาม vlog ต่างๆของต่างประเทศ <laughs> แล้วผมก็รู้สึกว่าไอ้จุดนี้มันสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆกับชีวิตผมนะผมอยากเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับครอบครัวของผม ให้กับแฟนผมนะให้กับน้องสายไหมให้มีที่เดินเยอะๆมีอากาศดีๆให้สูด อันนี้คือหลักๆเลยที่ ผมตัดสินใจที่จะไปนะครับ แล้วก็อยากเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆในชีวิต อยาก แบบมีความท้าทายในชีวิตนะฮะในวันที่ผมยังมีไฟอยู่ อยากแบบ ทำนู่นนี่นั่นนะเผื่อแบบ หลายๆคน กำลังจะไปก็เป็นกำลังใจให้เหมือนกันนะครับ เรื่องงานของผมเนี่ยมันก็มีผลครับ ผมก็ อยากจะมองหาลู่ทางงานประจำ หรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ของตัวเองอ่ะ เพราะทั้งชีวิตผม ในไทยนะ ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยมีแต่งานอดิเรกอ่ะ <laughs> จะบอกอย่างนี้ได้หรือเปล่าวะคือ พวกงานฟรีแลนซ์เหมือนนักแข่งอะครับ ส่วนใหญ่ผมจะทำอะไรแบบนั้นอะคือล่าเงินรางวัลทำคลิป YouTube live stream หรือว่าจุกจิก ผมอยากจะมีลู่ทางที่มันเป็น มีอิสระที่มันไม่โดนระบบหรือโครงสร้างมันกดทับอะครับ โอเค เรื่องต่อไปกันฮะส่วนที่เลือกแคนาดานะครับ คือหลักๆเนี่ยปัจจัยหลักๆ คือตอนแรกผมก็เล็งพวกอเมริกาออสเตรเลีย ก็คือไปดูแบบกลุ่มโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูตามเขาอะครับ ก็ไปดูแล้วก็ศึกษาตามที่ต่างๆ ไปดูยันสวีเดนเนเธอร์แลนด์ไปดูหมดอะทั้งโลกอะว่าเขาทำอะไรกันบ้างวะเพราะว่าตอนแรกอะเราไม่รู้เลยเว้ยเราไม่รู้ว่า ไอ้ต่างประเทศเขาใช้ชีวิตกันยังไงทั้งที่ผมเนี่ย เคยไปหลายประเทศอยู่นะแต่ว่าไม่เคยไปอยู่ไงก็ไม่รู้ไปเที่ยวอย่างเดียว หรือว่าไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบ ไม่รู้วิถีชีวิตของเขาจริงๆว่ามันเป็นยังไงแล้วพอศึกษาดูดีๆอ่ะ มันก็ เป็นประเทศที่เปิดรับ ครอบครัว อย่างออสเตรเลียอย่างเงี้ย หมามันเข้ายากครับหมามันแบบ อาจจะต้องมี quarantine ใช่ไหมครับประมาณ6เดือนซึ่งน้องสายไหมน่าจะอยู่ไม่ไหวแล้วผมก็รักน้องมากๆนะครับก็เลยคิดว่าประเทศนี้ยังไงก็ไม่ได้ละ ส่วนอเมริกาเนี่ยผมก็ลองหลายปีแล้วอยาก ได้อยู่สำหรับอเมริกานะครับแต่ว่ามันเป็นลอตโต้ green card ซึ่งผมไม่ได้สักปีเลยผมส่งทุกปีแต่ว่าไม่ได้เลยนะครับถ้าใครได้ก็ดีใจด้วย <laughs> จริงๆผมอยากไปอเมริกาที่สุดเลยนะเพราะว่า มันเป็นประเทศที่น่าจะสนุกครับสนุกแล้วก็ มีลู่ทางให้เยอะเนาะก็ ผมตัดสินใจไปแคนาดาเพราะทุกอย่างมันโอเคแล้วก็มันเหมาะกับเรานะครับผมมาด้วยวีซ่า Open Work Permit นะครับก็เป็นวีซ่าทำงานนั่นแหละทำงานได้ไม่จำกัดทำงานอะไรก็ได้นะครับไม่จำกัดชั่วโมงถ้าเป็นแบบวีซ่านักเรียนอะไรเนี่ยมันก็จะมีจำกัดชั่วโมงนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นวีซ่าทำงานก็ ถ้าหางานได้มันก็ดีเนาะตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าเราจะหาได้ยังไง ก็คือผมได้มาคือผมเป็นผู้ติดตามแฟนผมนะ เอ้ยภรรยาของผม ซึ่งภรรยาของผมเนี่ยเขาเคยมาเรียนที่นี่อยู่แล้วนะครับ มันก็ทำอะไรให้ง่ายขึ้น มันมีโปรไฟล์ เขาก็ขอวีซ่านักเรียนนะครับ กลับมาเรียนอีกครั้งก็ผ่านสบายๆ ผมก็ได้อานิสงส์ตรงนี้มาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูนะฮะ อุปกรณ์ที่ผมเนี่ย เตรียมที่จะ เอาไปด้วยนะครับ อุปกรณ์สำคัญมาก ขอเดินลงบันไดกันนึง โอเคครับ มา อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ อุปกรณ์สำคัญที่สุดในการเตรียมตัวไปเมืองนอกของผมนะ ก็ นี่ฮะ คนดู ทุกท่านนะครับ ผมหยิบให้ดู พวกสายฉีดตูด ก็จะเป็นพวกเนี้ย ก็ผมก็เตรียมมาตึมอะเตรียมแบบ ลังนึงอะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะผิดจะถูกอะไรอะแต่เตรียมไปให้หมดอะคือมีทุกอย่างก็เหมาหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกกระติกนงกระติกน้ำอะไรพวกเนี้ยคือ เดี๋ยวหยิบให้ดู ก็มีทุกรูปแบบ <laughs> เพราะไม่รู้จะไปหาซื้อที่นู่นได้ยังไงนะก็เราเตรียมไปหมดอะคือทุกอย่างที่เราเอาไปได้คือเราเอาไปหมดนะครับ ส่วนอะไรที่เราเอาไปไม่ได้เราก็ทิ้งไว้ที่นี่ หรือว่าขายไป อ่ะ เดี๋ยวต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นของที่ผมคิดว่าน่าจะเอาไปด้วยไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นมุม stream ของผมประจำนะ ก็จะมีของ ที่เขาให้มานะครับ <laughs> ถ้าเขาดูอยู่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ มันเอาไปด้วยไม่ได้มันหนักไง ผมก็จะแบ่งปันให้คนที่ อยากได้แล้วกันเขาเรียกว่าสมบัติแบ่งกันชมนะ อย่าเรียกว่าคงขาย อย่าเรียกว่าซื้อขายกันนะครับ สมบัติแบ่งกันชมนะ อ่ะเดี๋ยวก็จะมีขายของใน stream นะครับ ประมาณกลางเดือนเนาะก็เดี๋ยววันไหนเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ แล้วที่สำคัญเลย ผมจะขายคอมด้วย <laughs> เอาไปด้วยไม่ได้นะครับ มันใหญ่เกินนะ ไม่รู้จะแบกยังไง ไม่ใช่ซูเปอร์แมนเนาะ ก็เนี่ยคอมผมก็จะขายเหมือนกัน ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวเปิดราคาถูกๆนะครับ ไปประมูลกันเอาเอง นะครับ พวกจออะไรอย่างงี้ก็น่าจะขายด้วยนะครับ240 144อะไรพวกนี้เอาไปด้วยไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน stream อีกครั้งหนึ่ง ประมาณนั้น โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับ ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับสำหรับ ทุกคนที่ติดตามแก๊งกองอวย แก๊งไอ้บอสหรือว่าคนที่ติดตาม ที่เคยติดตามก็แล้วแต่จนตอนนี้ผมโตแล้วนะครับ หลายๆคนก็โตแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ part ของเกมครับ part ของเกมมันไม่ใช่ part หลักในชีวิตของผมแล้วนะ แต่ถ้าถามว่ายังชอบไต่ rank อยู่ไหมยังชอบเล่นเกมอยู่ไหมผมก็ยังคงจะชอบตลอดไปนะครับ เพราะว่าผมชอบ หลาย ๆ อย่าง อย่างเช่นความฮา การแข่งขันหรือว่าเจออะไรหลากหลายที่มันไม่ซ้ำกันนะ <laughs> อะไรที่มันคาดเดาไม่ได้นะครับ ผมก็จะชอบ แต่ตั้งแต่ตอนนี้ผมก็ปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่า ผมเนี่ยต้องมาโฟกัสชีวิตตัวเองแล้วนะครับ <laughs> ทุกคน ใจหายไหมผมก็ใจหายเหมือนกันนะครับ ผมก็ดีใจมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่สนุกกับคลิปผมที่สนุกกับ stream นะช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับที่ผมก็สนุกเหมือนกันแต่ก็เต็มที่กับมันมากๆขอบคุณแฟนๆที่คอยติดตามการแข่งขันนะครับการ ทำงานใน e-sport ของผมไม่ว่าจะเป็นนักแข่งโค้ชตั้งแต่สมัยนู่นสมัยเด็กๆโอ้โหหลายๆคนก็ยังติดตามอยู่นะผมต้องขอบคุณมากจริงๆครับ จนมาเป็นโค้ชแล้วก็ retire ไป แล้วก็เวลาที่ผมแข่งทุกคนจะมาเชียร์ผมซึ้งมากเลยอันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณจริงๆนะทุกคน ทุกครั้งที่แข่งผมก็ต้องตั้งใจเนาะเพราะว่าผมรู้ว่าทุกคนคอยดูอยู่เสมอ จะไม่ลืมเลยตลอดชีวิตขอบคุณมากๆครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน stream นะครับสมบัติผัดกันชม <laughs> เช่นเคยนะครับแล้วผมก็จะพยายามอัปเดตชีวิตให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้สำหรับใครหลายๆคนเนาะคอนเทนต์ต่อจากนี้มันอาจจะไม่ตอบโจทย์คนดู แล้วก็ไม่เป็นไร คนดูไม่ได้ผิดเลยครับยังไงผมก็ขออวยพรจากใจนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตแล้วก็เจอกับสิ่งสนุก สำหรับทุกคนแล้วก็ stream ของผมเนี่ย อาจจะมีไต่ rank ของ NA นะฮะแต่ไม่ใช่ full time streamer แล้วนะครับต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อยากขอให้คนดูทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมขอบคุณครับ